Bono Bono Oil TV เสนอ chantelise Part สาม
ให้เสียงภาษาไทยโดย Bono Oil TV
สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับ Bono Bono Oil ครับวันนี้ผมก็กลับมา cast เกมเดิมเกมที่ผมคิดว่าเป็นการ cast ที่ยาวนานที่สุดก็คือเกม อ่านได้สองอย่าง Chantelise กับ chantelise อ่ะอ่านอ่านไม่งั้นอ่านไป โอเคเราจะกดตั้งนานเนี่ยโอเคเราก็เริ่มเริ่มเกมแล้วครับกับ save เดิมๆสล็อตหนึ่งเล่นมาสิบสี่นาทีในเกมครับ วันนี้เราจะรีบเล่นครับคือเพราะว่าได้ข่าวว่า YouTube แม่ง bug กัน โอกาสเนี่ยเราจะได้ทำผลงาน มันอาจช้าหน่อยครับเพราะว่าโปรแกรมแฟบอีกแล้ว ตอนนี้เราซื้อ item มาแล้วใช่ไหม ชุดเกราะที่เราสงสัยก็มีครบแล้ว คนอื่นเราก็ไป อีกเมืองหนึ่ง เฮ้ยอะไรอ่ะ อ่าเราเตรียมพร้อมครับ เราจะไปสู้กับมันมาอีกแล้วตัวโอ้เยอะเท่าเดิม เฮ้ยนี่นี่ มันเหมือนเยอะกว่าเดิมนะครับเนี่ย โอ้โหจะเยอะไปหน่อย เออล็อกเป้าด้วยดีกว่า ล็อกเป้าด้วย เฮ้ย มีเขาเรียกว่าไงเป็นคอมโบ ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันแต่ก็อุ้ยสุดยอด เก็บ item ก่อนโลภโลภก่อนโลภก่อน item มาแล้วก็ต้อง เอ้ยเฮ้ยนี่นี่ อ้าวอะไรวะ แล้วมันเกิดได้ยังไง ไม่แน่ครับเพราะผมกดตอนกดอันสามอ่ะคือผมจะกดรัว กดรัวรัวมากๆคือ มันใช้ได้ยังไงผมไม่เคยจำไม่ได้เหมือนกัน โอ้เงินเยอะเกินไปละ รับเป้าก่อน จะเยอะไปหน่อยอ่ะ อ้าว โอเคแปลว่าเราต้องไปเอาทรัพย์สินที่มันตกตรงทางถนนครับ เยอะมากเฮ้ยเดี๋ยวก่อนต้องเผาสักตัวหนึ่ง มานี่เลย ไป อ้าวเออฉันเถอะอย่างนั้นก็ ยังมีอีกเยอะ อ้าวกดผิดอืมหมดเลยตัวหนึ่ง อ่าช่างเถอะเราก็ยังมีเยอะ เก็บไปก่อนตอนนี้เราก็มีเลือดเยอะมี เออช่างเถอะเก็บก่อนเดี๋ยวใครพูด ยังมีอีก ฮ่าเรามีเอ้ยได้ของอันนึงจะได้ขายจะได้ตังค์เยอะๆรีบๆเป็นครับอืม มาเลยพวกยาลันก็ เผาแม่ง อือ จะหนีไปไหน ของเต็มอีก สักครู่เดี๋ยวไปเผาสักตัว เออ ทรัพย์สินเพียบอืม อึดมากเพราะเราใส่อาวุธโอ้โหหมดกัน ตอนนี้แล้วก็สุว่าจะโอ้หมดเลย อ่ะเราเราต้องใช้ไอเทมสลับไปอันหนึ่งครับลองกระโดดดิแล้วกระโดด กระโดดใช้ได้จริงด้วย อีกลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่ง อ๋อถ้าใช้ต่อติดต่อกันสองครั้งจะได้ไอ้ลูกบอลกันศึกครับอืมใช้ได้แต่ว่าดันไม่มีศัตรูเลยฮะ ตอนนี้ได้เวลามันแหลกครับตอนนี้ศัตรูจะเยอะมาก เยอะเหลือเกินเยอะอ้าวท่านี้ไม่น้อยจัง มาเลยไอ้พวกเยอรมันก็ ก่อนอื่นต้องเผาก่อนดีไหม มาเลยไอ้พวกเยอรมันก็ เอ้ยเย็ด เก็บเงินก่อนครับโลภมากเดี๋ยวลาบไม่หาย จะเยอะไปหน่อยอ่ะ นี่พูดถึงทรัพย์นะครับทรัพย์สินจะเยอะไปหน่อย รับเป้าก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งตายหาย เฮ้ยรวมกลุ่มกันหน่อยให้มันรวมกลุ่มกันหน่อยโอ้โหอันนี้ไม่ใช่ไม่นับไม่นับโอเคตอนนี้แหละ ตายเผาแม่ง เผาเอ้า อะไรเกิดอะไรกับมัน ขอคงตีแรงขึ้นนี่เองสีทองอืมใช้ได้เว้ย โอ้เย็ดเย็ด ต้องรีบใช้ต้องรีบใช้ เฮ้ย hyper mode นี่ว่าสีทองนี่ hyper mode ชัดๆนี่ ตายอย่างง่ายดายเพราะว่าพลังของเรา เราใช้ hyper mode ครับ ก่อนอื่นก็ต้องเก็บของก่อนเยอะจะเยอะไปหน่อย เออต้องเรียงด้วยต้องเรียงว่า อ้าวกดผิดอีกช่างมัน จะได้ใช้ทรัพย์สินอย่างถูกๆและคุ้มค่า ไปอีก หมด หมดแล้วเลยไอ้พวกกระจอก อ่า มันเยอะมากครับ เราตอนนี้กำลังรวยทรัพย์เลย ก่อนอื่นเราต้องไปเนี่ยฮะ ไปตุ๋ยพวกมันสักตัวหน่อย เผาก่อนอ้าว แฮมเมอร์โบ มาเด สบายไม่ต้องไปไหน เฮ้ยสีฟ้าสองอันเสร็จตู เดี๋ยวค่อยเก็บทีหลังครับนี่ ตายซะไม่ให้หมดไม่ โอ้โห ไม่น่าใช้ไปเลย เก็บเงินก่อนเราโลภมากเดี๋ยวเราจะไม่เลิกโลภโลภไว้ก่อน แม่สอนไว้ เจออะไรต้องเก็บเฮ้ยกล่องสมบัติแม่งละเสร็จกูละกัดเออกูต้องต่อยหมด กูต้องต่อยพวกมันทั้งหมดก่อน เอ้ย อ่าอ่า นี่ตายซะ เฮ้ยแม่งพลาดเออเออไอ้พวกอ่ะ ยังไงยังไงยังไงซับไปเยอะ เออฮ่าหมดเลยเย่ ก่อนอื่นอย่าลืมครับต้อง save ผู้ความปลอดภัยในทรัพย์สินซื้อ save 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 เนี่ยยืมคำลอเบเกอร์มานะครับอย่าครับอย่าเข้าใจผิดว่าผมคิดเอง โอเคไหนแล้ววะเหลือตรงนี้ฝั่งหนึ่ง ก่อนอื่นต้องเก็บเงินดีไหมไม่ต้องจะได้มันมันแหกเลยเออ อ้าวไม่โดนอีกอืมอืม ใครวะ เฮ้ยสีเขียวด้วย เยด สีใหม่รู้สึกว่ามันจะตรงนี้ ทรัพย์สินเพียบ การแก้เป้าคือกดตัว วี ครับ ตัวตัว วี ค้างถ้าจะไม่ผิดนะเออกดตัว วี ค้างจะได้ไม่ต้องล็อกเป้า ไหนวะ เอาเงินมากูจะเอาเงิน ตอนนี้เราจะให้สีทองครับให้โปรโมทแล้ว สนุกมากเว้ยฟันหินเนี่ย เก็บทองก่อน มาเดี๋ยวล็อกเป้าด้วย รวมไหมรวมกลุ่มให้เข้าแถวแล้วกระดานไม่เชื่อเว้ยอ่าเก็บมานี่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  จัดการอย่างง่ายดาย ยังมีตัวหนึ่งอ่ะ ตอนนี้เรากำลัง hyper mode ครับ เรา เออเก็บแม่งเหอะ เนาะเนาะเนาะ อ่ะไม่ต้องสนใจละเก็บอะไรก็เก็บแม่งเลยอ่ะ อ้าวอะไรอ่ะ โอ้ว่านิดเดียวเอง ช่าง สลับสีเออเหลืองเขียวเหลืองเขียวนี่มันเหลืองเขียวเขียวนี่ ไปเรากำลัง hyper mode เราต้องจัดการ พวกมันอย่างโดยเร็ว ผีเสื้อนี่มันทำอะไรได้เนี่ย <laughs> ชันเต้อะชันเต้ทำอะไรได้ อันเราก็นางเอกชื่ออะไรวะเอลิสอะด่วนด่วนมันชื่อว่าอะไรวะ อ่ะเอลิสอ๋อ ชันเตลิสก็คือเออชื่อชันเตกับเอลิสมาอ๋อ อ่านเอลิสกัน ให้มันดูดีหน่อย เย็ดแดงแดง แดงอะไรแดงแล้วเก็บเขียวก่อนวะ อืม เต็มแล้วเออก็เก็บเก็บดีแล้ว เผาแม่ง นี่ เยอะเกินไปอีกแล้ว What the fuck อ่ะโอ้โหทรัพย์สินเยอะเกินไป ฮะเราใช้ทรัพย์สิน เดินเร็วๆสิโว้ยฟูย่อเฮ้ยย่อเฮ้ยย่อเฮ้ยย่อ จะ เฮ้ยแต่ด้วยมันมีกล่องสมบัติตอนนั้น มันมีกล่องสมบัติตอนนั้นโอเค มาเข้าแถวกันหน้ากระดาน เริ่มกลุ่มสิวะเริ่มกลุ่มเออนี่นี่ ตรงนี้แหละ เผาแม่งตัวเดียวไอ้ ไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ย ให้โปรโมทหายเลยพอพอเราเดินนานกันไป เราโลภมาก เย็ด ปลดล็อกแล้วเออเราก็ต้อง เก็บของก่อนแล้วค่อย save เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สิน เก็บของก่อนครับ ตังในโกหายเนี่ย นี่ครับเราเห็นนางฟ้านางฟ้ามีอนุภาค จี เอ็น ปล่อยออกมาครับสีเขียวๆ คนละเรื่องกันแล้ว นั่นมันกันดั้มน้ำโอ นางฟ้ามีอนุภาค จี เอ็น อยู่ที่หลังครับเป็นปีกผีเสื้อ จี เอ็น Butterfly เฮ้ยเฮ้ยกองสมบัติเย็ด อ้าวแล้วเก็บแม่ เซลซาเวียชามชามเหรอชามอะไรวะ เออตกเล่นน้ำไม่ได้ถูก คนนี้ก็เล่นไม่ได้อะ ไปเก็บเพชรสีเขียวนะฮะแล้วค่อยเรียนระดับทีหลัง มันจะเยอะไปไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ารู้แล้วต้องทำไงดี โอเค เอางี้แม่งแล้วกัน สีทองเนี่ยก็คือมันจะเนี่ยมันก็มีนี่บอกบอกอยู่นี่หว่า spell list ก็คือมันจะ super armor อะ make a risk knockback increase อ๋อ เพิ่มความอึด มันมันมันทำได้หลายอย่างครับนะ อืม เกมนี้ ที่เหลือแม่งไม่เก็บแหละ โอเค ถ้ากลับมามันยังมีต่อก็ดีนะ โอเค เรา save ปูความปลอดภัยในทรัพย์สิน save ไปก่อนเลย save ไปก่อนเลย save ไปก่อนเลย โอเค ฮ่ากล่องสมบัติรับถูกเปิดแล้ว ไปเลย ฮ่า นี่คือ อย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าต้องเจอกับบอสอะไม่อยากเจอเลยบอสอะ อย่าเจอนะจ๊ะหนูไม่อยากเจอ เจ้า โอ้น่ากลัวเว้ย ไม่อยากเจอบอส หรือว่าจะต้องเจอจริงๆ save แม่งก่อนเพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สิน save ก่อน โห lag อย่าง lag เลย มันนอนเจอแล้วครับ lag มาก โอ้ slow สุดๆเลย คือเป็นส่วนที่ต้องใช้ความสามารถในการประมวลผลของคอมสูงมากครับ ตอนนี้ผมเดินอย่างช้าช้า โอ้ slow น่ากลัวว่ะ ล็อกเป้าแม่งก่อน โอ้ย เออ โอ้โห ทรัพย์สินลอยมา โลภมาก เดี๋ยวลาบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องระวังไว้ก่อนครับ เก็บทรัพย์สินก่อน เอาตอง ก่อน เฮ้ย อะไรอะ โอ้สเปคสูงมาก ต้องใช้สเปคสูง เกมสเปคต่ำแท้ เฮ้ย อ้าว อ้าว เฮ้ย อะไรเฮ้ย เพชรสี ไม่เก็บไม่ได้ไอ้ เฮ้ยก่อนอื่นลองใช้ item ครับ อ้าว เย็ด ไปเลยเอลิเซ่ เพิ่มความอึดแล้วไปเลย นานมากสิบปีผ่านไปมันแม่งโคตรช้าเลย ล็อกเป้าดิ ไป เหลือแค่สองตัวไอ้อีดอก เฮ้ยไอ้นอนไอ้นอนยักษ์ น่ารักจังน่ารักอ่ะแต่ว่ายังก็ต้องโดนสอย อ่ะเฮ้ยเฮ้ยผิดผิดผิด ฟันแม่งก่อนละเอาหุยอ๋อนอนมันปล่อยขึ้นยมโลกซากิชิกิมาคนละอย่างละ เผาก่อนเผาก่อน เอ้า อ๋อโดนโดนโดน เยเทระเบิด โดนไดมอนด์นัทของฉันเป็นยังไงล่ะไดมอนด์พัทเลย อ่าช้า จุดนั้นอีกจุดนั้น เบื่อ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 กูเบื่อเกมนี้ โคตรหลอนเลยเกมอ่ะถ้ามันมีตัวผีสักตัวสักตัวโผล่มาโอ๊ยมาล็อกเป้าแล้วล็อกเป้าแล้ว คืนยมโลก ไม่ได้มันส่ง Another Diamond อ้าวก็ผิด กระเซ็น Explosion Water น้ำเอามาหิต ตายแม่ง ดีเนี่ยสโลว์อ้าวเฮ้ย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 จะเลยไปไหน อ้าวโดนเว้ย เย็ด เร็วๆสู้เว้ยอย่าสโลว์อย่าสโลว์ได้ไหม ขอลองเธอสักอย่างได้ไหม อย่าสโลว์ไปไหนเลย โหลิงโทนยังหลอน ถ้าไม่นับ ซาแท็กบอลเลอร์โอโลจิอ่ะก่อนอื่นต้องเก็บไม่ต้องเก็บนะไม่อ่ะอย่าโลภ เยอะพอแล้ว เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราต้อง save เพื่อความปลอดภัยและสติไม่ต้องเล่นนี่ ก่อนอื่นเราก็ต้อง save ก่อนนะครับ save ก่อน แม่งตอนเวลาเมนูแม่งโคตรเร็วเลยทำไมเวลาเล่นเกมแม่งโคตรช้าเลย เออแต่ยังดีครับมันเร็วมาสองยังดีดีกว่าแม่งช้าทั้งสองอัน อ่า โอ้โห ยังมีอีกเหรอเนี่ย เย็ดเค มันมีสัตว์ประหลาด เกมนี้จะยากไปหน่อยครับเดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงที่ผมชนะแล้วนะครับ เผาแม่งให้หมด นี่อ้าวกูใส่อะไรกู กูจะกระดูกอะ ตายซะนี่อ่ะเอ้าดันเลงใส่ผนังควย ช่างแม่งท้ายกระโดนสุดท้ายกระโดนครับสุดท้ายกระโดนเอาแบ็คแบบเอาแบ็ควิวไบกูขึ้นมา นี่ก่อนนะ เผาแม่งหมดเลย นี่ไปซะเฮ้ยเอ้ยเย็ดเย็ดนี่ แย่ละแย่ละ โอ้ทรัพย์สิน เยอะ จะเยอะโอ้โหมันเยอะมากเลยครับคุณเอ้ยเดี๋ยวต้องตัดต่อไปอีกรอบหนึ่งเฮ้ยขนมปังอยากได้มานานแล้ว เก็บบ้านโอเค แล้วก็ต้องเผานะครับเผาแม่งโอเคเผาแม่งก่อนละอืม เผาแม่ง รำคาญละ ตาย น้ำแข็ง ยากท่าของอาคอเลสคามิว หลังจากที่แม่งใช้เวลาจัดการพวกที่อยู่ตรงพื้นดินไปมากครับแล้วก็ต้องขึ้นข้างบนแล้ว บันไดสู่ยมโลก ยังมีอีกไหมเธอเธอจะเป็นใครไอ้นอนไอ้ไอ้ โอ้โหสะทุนละต้องตัดหน้าครับ ตายแม่งแหละ ไม่ไหวละกูเบื่อเกมนี้เบื่อมากที่จะต้องแหลก <laughs> ไม่แหลกนี่มันนะเนี่ย อ้าวไม่โดนอีกโอเคเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดต่อนะครับอ่าครับผมเล่นมานานไม่ไม่นานแล้วครับก็คือที่ผมเพิ่งขึ้นบันไดไปแล้วผมก็รู้ว่ามันมันลงมาได้ครับตรงนี้แล้วคราวนี้ศัตรูก็ลงมาตามมาติดๆครับไอ้พวกนี้ รำคาญเว้ยไอ้ไอ้สลามเหลืองโอเค ไอ้น้ำเหลืองมาใต้นี่เยอะอ่าตัวสุดท้ายแล้วมึงอ่ะอ่าโดนไป ซื้อคลื่นสยามโลกเซกิชิกิฟรีปีอ้าวอะไรวะเนี่ยคลื่นมันเป็นลูกบอลกันสื่อแทนครับมาเด้มาเด้มาเด้ ไม่อ่าไม่โดนอ่ะไม่โดนอ่ะนี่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 โอ้โหมันมาก มันจริงเว้ยโอเค ถ้าถ้าไม่ใต้ไปกษัตริย์มัดดาวตกเปื้อ อ่ะเย็ด เปิด ขอให้ไปแมปต่อไปได้ไหมอย่ามาเจอบอสอะไรต่อเลยขอร้อง เออเออเออ ลิงโทนยังหลอนอืม โอเค เราก็จะไปแมปแมปต่อไปครับ นี่ปะวะเออใช่ เฮียจะเยอะไปหน่อย เราต้องจัดการมันอย่างเดียวเลยครับ ก่อนอื่น ตายไหมหมดเลยตายให้หมดเลยอ่ะ ตายนี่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  ครับสงสัยว่าเราคงต้องไป part ต่อไปครับเพราะว่ามันเยอะมากจนพื้นที่ในฮาร์ดดิสก์แม่งเยอะแม่งเต็มครับ อ่ะโอ้ มันจะเยอะไปไหนอ่ะ ไม่ไหวแล้วนะกูนี่อุตส่าห์แคปตั้งนานนี่ทีนี้เพิ่งเร็วโอเค ครับเราต้อง save ไปก่อนครับ save เพื่อความปลอดภัยในทรัพย์สินครับแล้วเราจะไป part หน้าต่อไปเพราะว่า part นี้แม่งเยอะมากศัตรูอย่าง สะทุนนะเออเออ save แม่งเลย ทีนี้เกมเพิ่งเร็วโถไอสัตว์มาปื๊บ save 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 โอเคอ่ะครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เรา quit เกมเป็นทีนะครับอ่าเป็นประจักษ์เลยให้เราว่า อืมเกมนี้แม่งเหี้ย อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับ แล้วพบกันเขานั่นนะครับกับช่องของผม Bono Bono Oil TV ครับขอบคุณมากครับ อ่ากดผิดกดตัว shift อีเหี้ยกด enter นะครับ